ข้อความจากเลดี้อเมทิสต์ ฉันเลดี้อเมทิสต์ขอเชิญคุณเข้าสู่พื้นที่แห่งการไตร่ตรองอันศักดิ์สิทธิ์ เราอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ ในที่เต็มไปด้วยคริสตัลอเมทิสต์ พวกมันส่องแสงสีม่วงอ่อนๆ และถ้ำก็สว่างไสวด้วยเฉดสีลาเวนเดอร์ มีเสียงหึ่งหึ่งหนักๆ ฟูมฟายที่เติมเต็มเซลล์ของฉัน จนฉันรู้สึกว่าร่างกายของฉันที่เป็นหึ่งและสั่น ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ฉันคือเลดี้อเมทิสต์ ฉันขออวยพรท่านด้วยช่วงเวลาอันสมควรสำหรับการรักษานี้ นี่คือถ้ำที่มีแรงสั่นสะเทือนสูงสำหรับครอบครัวแห่งแสงสว่าง เพื่อรักษาและหาศูนย์กลางของพวกเขาอีกครั้ง ที่นี่ยินดีต้อนรับคุณตลอดเวลา นี่คือของขวัญของฉันสำหรับคุณ ผ่านหลังเวที ถ้าคุณต้องการ คุณได้รับมัน ท่านที่รัก น้ำที่ไหลในถ้ำนี้ช่วยบำบัดได้ดีเช่นกัน และฉันแนะนำให้คุณนั่งสมาธิที่นี่ในวันข้างหน้าเป็นครั้งคราว ไม่เพียงแต่เพิ่มพลังงานของคุณให้กับคริสตัลและน้ำเท่านั้น แต่เพื่อให้พวกเขาดูแลคุณด้วย สัมผัสความสงบของพื้นที่นี้ และหายใจเข้าลึกๆ พวกคุณหลายคนลืมความสำคัญของการทำงานของลมหายใจ ที่ซึ่งเป็นที่เข้าใจได้ในขอบเขตของปฏิกิริยานี้ แต่มันไม่ได้ทำหน้าที่ให้คุณหายใจลึกๆตื้นๆ จงตั้งใจด้วยพลังแห่งการชำระล้างภายในของลมหายใจ ในช่วงเวลานี้ในพื้นที่แห่งความสงบ ให้หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยให้ความถี่อเมทิสต์ที่เป็นผลึกเหล่านี้ชำระล้างและช่วยเหลือ ยังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำบนพื้นผิวโลกของคุณ และแน่นอนว่ายังคงมีความโกลาหลที่เห็นเด่นชัดอีกมากมาย จะต้องรับรู้และชำระให้สะอาด อย่าให้เหตุการณ์เพิ่มการกระทบกระทั่งของคุณอีก อย่าเอาเหตุการณ์ในโลกนี้ไปฝังลึกเหมือนบาดแผลในใจ แทนที่จะส่งแสงสว่างจากหัวใจของคุณ และการรักษาโรคของคุณจะเร็วขึ้น ฉันเลดี้อเมทิสต์กำลังพูด ห้อมล้อมตัวเองด้วยสีม่วง และนึกถึงพลังงานบำบัดของเปลวไฟสีม่วง เป็นอาวุธทรงพลังแห่งแสงสว่าง และการชำระล้าง หลายสิ่งถูกเคลียร์ ชัยชนะที่ซ่อนอยู่มากมายได้เกิดขึ้น แสงได้เอียงตาชั่งและแสงมิติที่สูงกว่ากำลังไหลเข้ามา รูปแบบความมืดจะอ่อนลง ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามขึ้นในบางครั้งเพื่อดูดพลังงานพลังชีวิตออกไป ไม่อนุญาตให้ใช้ ห้อมรอบทรงกลมส่วนตัวของคุณด้วยเปลวไฟสีม่วง และตกผลึกด้วยผลึก ชั้นนอกที่แน่นหนาซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ในความมืด จงใช้ความตั้งใจและความเชื่อเท่านั้น คุณเป็นผู้ครอบครองความจริงของคุณ ลองนึกภาพตัวเองแข็งแกร่งและได้รับการปกป้อง ขอบคุณทูตสวรรค์ที่ห้อมล้อมคุณสำหรับความแข็งแกร่งและการปกป้องของพวกเขา จินตนาการถึงโลกที่ดีกว่า สวยงามมากขึ้น เต็มไปด้วยแสงสว่างและความสุข โลกใหม่อยู่ใกล้ แค่เอื้อม และอย่างที่คุณทราบมันเริ่มต้นภายในพื้นที่หัวใจของคุณ ความเป็นจริงของการสั่นสะเทือนภายในของคุณ จะต้องมีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น คุณได้ยินเรื่องนี้มานานหลายปีแล้ว และลึกๆคุณก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง การอยู่ในพื้นที่ต่างๆ เช่น ถ้ำผลึกอเมทิสต์แห่งนี้ เป็นวิธีที่จะเพิ่มความทรงจำของคุณเกี่ยวกับบ้าน ในสถานที่ที่มิติที่สูงกว่า และประสานการสั่นสะเทือนของคุณเข้ากับระนาบที่สูงขึ้น ฉันเลดี้อเมทิสต์จะช่วยคุณในขบวนการและพร้อมใช้งาน ฉันส่งพลังงานเปลวไฟสีม่วงของ พระเจ้าให้กับคุณ ปล่อยให้มันรักษาบาดแผลของคุณและละลายสิ่งที่แนบมา นึกถึงเปลวไฟสีม่วงที่พุ่งผ่าน ทุ่งของคุณและได้รับการชำระ เช่นเดียวกับไฟมังกรในมิติที่สูงกว่า เปลวไฟสีม่วงทำความสะอาดอย่างลึกล้ำลึก ชำระล้างและสร้างแสงเพชรจากถ่านหิน คุณเป็นแสงเพชรของโลก ในขณะนี้ เราเห็นพวกคุณทุกคนจุดประกายให้กับ ทรงกลมสีน้ำเงินของไกอาด้วยแสงที่เจิดจ้า อย่าปล่อยให้คนอื่นหรี่แสงของคุณ อย่าปล่อยให้คนอื่นสูบฉีดความสุขของคุณ เติมเต็มทรงกลมของคุณด้วยความสุข สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณด้วยความสงบและแสงสว่าง การตกเป็นเหยื่อ เป็นเวลา ประสบการณ์มิติที่ต่ำจะไม่เกิดซ้ำกับคุณอีก คุณจะได้เรียนรู้สิ่งที่คุณต้องการเรียนรู้แล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะขยายขอบเขตประสบการณ์ที่จำกัดของโลกสามมิติ คุณเป็นผู้สร้างโลกใหม่ และยังถูกสร้างขึ้นในหัวใจของผู้สร้างแล้ว คุณมีเอกสิทธิ์ในการสร้างสรรค์ผ่านความคิด ความตั้งใจและความสุข ฉันเลดี้อเมทีต้องการมอบของขวัญให้คุณ ฉันกำลังเสนออัญมณีอเมทิสต์ที่สวยงาม เพื่อเตือนคุณถึงการเดินทางของคุณ ถึงแม้ว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่ก็กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี หากคุณเลือก คุณอาจมีอัญมณีนี้และวางไว้ในจักรมงกุฎของคุณ เพื่อให้สามารถปรับปรุงการรับแสงข้ามมิติ และเพื่อเตือนตัวเองให้แสดงถึงความกล้าหาญของคุณในการจุติ พวกเราทุกคนภูมิใจในตัวคุณมาก ครอบครัวแห่งแสงสว่างของเรา ฉันคือเลดี้อเมทิสต์